มาครับพี่น้อง เรียกร้องกันมาเยอะสำหรับ Mitsubishi TRITON ตัวใหม่ สองพันยี่สิบเอ็ด นะไอ้หน้ารอ เรียกว่าช่วงนี้ขายดิบขายดีครับ สีขาวก็ไป สีเทาก็ไปเมื่อนี้ได้จัดสีบอลมาให้ เอฟ ซี ได้เลือกกันอีกครับพี่น้อง สองพันยี่สิบ Mitsubishi TRITON ไอ้หน้ารอนะปี ยี่สิบเอ็ด นะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะเรียกร้องเขามาหลาย เนื่องจากว่าราคามือสองกับราคาป้ายแดงค่อนข้างที่จะห่างกันหลายไอ้เสียงก็เลยขายดีครับพี่น้องนะเพราะว่าออกรถศูนย์บาทได้จริงฟรีดาวฟรีจองและที่สำคัญไอ้เสียมจัดโปรโมชั่นตั้งโตให้นะปีแรกพี่น้อง เอฟ ซี สั่งโตผ่อนแค่ห้าพันเก้านะกูก็ว่าแล้วมันคือขายดีแท้ <laughs> เอ้าเบิ้งครับพี่น้องชมนะสีบอลครับกันนี่สองพันยี่สิบเอ็ดตัวใหม่ล่าสุดไอ้หน้ารอตาตี โอ้โหไม้หลักหมื่นโลพวงมาลัย multifunction พันนี้ได้ท่อได้แม็กเรียบร้อยแม็กประมาณเดี๋ยวไอเปลี่ยนให้ได้คือเก่า โอ้โห สวยๆเก็บๆบ่ผิดหวังคือจังคันอื่นแน่นอนครับพี่น้อง มารีบมาจับรีบมาจองออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนออกรถศูนย์บาทดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสองเดือนปีแรกพี่น้องสั่งโตงวดผ่อน ห้าพันเก้าร้อย โอ้โห หล่อสุดๆนะจัดได้ทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านนาไปออกป้ายแดงไปออกมือหนึ่งมาบ่ผ่านปรับดาวสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นได้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าบ่มีเงินดาวมาหามือสองกับไอ้เสียมสิครับนะไอ้เสียมจัดศูนย์บาทให้โอเคป่ะพี่น้องโอเคป่ะไปแดงมึงไหนมาบ่ผ่านนึกถึงไอ้ไอ้จัดให้ครับผม อ้าวห้องเครื่องเนาะ นะเดิมเดิมหัวน็อตไม่ขยับนะฝาโปรงไม่ถอดเครื่องเดิมๆนะหลายคนถามว่าอ้าว ได้เก้าสิบได้เก้าห้า ได้แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ทำไมไอ้เสียมจัดผ่านทำไมที่อื่นต้องใช้เงินดาวนะก็ต้องก็ต้องแก้ก่อนว่าไอ้ขายรถไม่ได้แพงนะไอ้ขายรถย่อมเยานะมันจัดได้หมดมาหาไอ้เลยนะปรับดาวได้น้อยไอ้ลดให้ไอ้ค้างได้ไอ้ลดให้นะไอ้จัดศูนย์บาทได้จริงนะโอเคบอไปซื้อมือหนึ่งป้ายแดงเขาลดเจ้าปรับดาวมาสามหมื่นนะป้ายแดงเขาลดราคาเจ้าบอมันเป็นไปไม่ได้ <laughs> มันเป็นไปไม่ได้โอเคบอ นะมามิตซูบิชิ TRITON สองพันยี่สิบเอ็ด ออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียว ปีแรกผ่อน ห้าพันเก้าร้อย หลังจากนั้นผ่อน แปดพันเก้าร้อย ตลอดสัญญา แคปหน้าจอให้เสียมารอเอาส่วนลดไป สองหมื่น บาท พี่น้อง เอฟ ซี อยากได้รุ่นไหน ยี่ห้อไหน เจอไอเสียมใต้คอมเมนต์เช่นเคย คลิปหน้าเดี๋ยวไอ้จัดมารีวิวให้ครับพี่น้องวัยรุ่นนึกถึงรถยนต์มือสองจะซื้อจะขายจะแลกจะเปลี่ยน นึกถึงชื่อไอเสมรถซิ่งเอาไว้ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องเก้า